สวัสดีแฟนๆ ช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง VNL 2024 คู่ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติฝรั่งเศส โดยเป็นสาวไทยนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้อย่างสนุก 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 25-23 25-21 23-25 19-25 และ 15-7 นะครับทำให้ในสนามที่ 2 มาเก๊านี้นะครับ ทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะได้เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน ซึ่งหลังจากกำชัยชนะในนัดนี้ได้นะครับ ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่ได้รับชมเกมนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ โดยในคอมเมนต์แรกนี้นะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆว่า ยินดีด้วยประเทศไทย เป็นเกมที่ดีมาก จากญี่ปุ่น และชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวแสดงความยินดีเช่นกันว่า ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งที่ 2 ติดต่อกันของประเทศไทย แล้วก็ยังมีชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับ เข้ามาเสริมว่า ประเทศไทยน่าทึ่งมาก ส่วนความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า เยี่ยมมาก คุณสามารถชนะได้แม้ว่าคุณจะตัวเตี้ยก็ตาม ใช้หัวก็ชนะ ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับ เป็นชาวบราซิลนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า บราซิลรักประเทศไทยนะ และกอดชาวไทยทุกคนจากบราซิล นอกจากนี้นะครับ ชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นคู่แข่งของไทยเองนะครับ ก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมีน้ำใจนักกีฬาว่า ยินดีด้วย มันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่มาก จากฝรั่งเศส คราวนี้นะครับ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขามีทัศนะอย่างไรกันบ้าง โดยชาวเวียดนามคนแรกนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า น่าจะเป็นชัยชนะ 3 เซตรวดของไทย แต่ไทยไม่มั่นคงเอง หัตถยาฟอร์มดีมาก และชาวเวียดนามคนที่2นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ไทยมีประสบการณ์หลายปีในการต่อสู้ใน VNL ดังนั้นมันจึงยังคงแตกต่างจากฝรั่งเศส เซตที่ 5 ไทยกระชับรูปแบบเพื่อปกปิดจุดอ่อน ในขณะที่ฝรั่งเศสไม่ยืดหยุ่นและผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา ส่วนความคิดเห็นชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวเปรียบเทียบกับทีมชาติตนเองว่า ตอนนี้ประเทศไทยขาดความรอบคอบ ไม่มีระเบียบวินัย ระยะห่างกับญี่ปุ่นจึงยิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆ แต่ระยะห่างกับเวียดนามยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวอย่างเสียดายนะครับ กับคะแนนอันดับโลกของไทย โดยกล่าวว่า ไทยน่าจะบวกเพิ่มอีก 7.83 แต้ม แต่จู่ๆก็กลายเป็นได้แค่ 2 แต้ม ส่วนชาวเวียดนาม 3 คนต่อจากนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวไปถึงนักกีฬาของไทยด้วยความชื่นชมว่า หัตถยาคือ MVP คนต่อไปสำหรับฉัน และหัตถยาแบกทีมอย่างมาก และอัชราพรก็เก่ง ส่วนชาวเวียดนามคนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า เจอกันอีกครั้ง บางทีเวียดนามก็ชนะฝรั่งเศสได้นะ ครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวโลกนะครับ ที่มีต่อเกมไทยปะทะฝรั่งเศสในวันนี้นะครับสำหรับนัดต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีน ในวันที่ 1 มิถุนายน 2567 เวลา 6 โมงครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับสำหรับวันนี้นะครับ แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ